สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูประเด็นข่าวกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็คงยังไม่พ้นในส่วนของผลกระทบนะคะ จากการแพร่ระบาดของตัวไวรัสโควิด -19 นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ตลาดหุ้นดาวโจนส์เองเนี่ยได้มีการปรับตัวนะคะ ลดลงกว่า 900 จุดนะคะ ผลก็ยังคงเป็นนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะยังคงกังวลนะคะ เกี่ยวกับผลกระทบของเศรษฐกิจที่เกิดจากเชื้อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาตรงนี้นะคะ โดยที่เมื่อวานนี้ค่ะ ทางด้านของคุณทรัมป์นะคะ คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้มีการออกมาประกาศนะคะ แล้วก็เตือนให้พลเมืองของทางด้านสหรัฐเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับการแพร่ระบาดที่รุนแรงที่สุดนะคะของตัวโคโรนาในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ โดยที่ทางด้านของทำเนียบขาวเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าได้มีการคาดการณ์ว่า ทางด้านของผู้ติดเชื้อนะคะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีการเสียชีวิตคาดไว้สูงถึง 100,000 ถึง 240,000 รายเลยนะคะ นี่เป็นการคาดการณ์ตัวเลขของทางด้านทำเนียบขาวนะคะ แล้วก็ทางด้านของตอนนี้นะคะผู้ติดเชื้อนะคะในสหรัฐอเมริกาตอนนี้พุ่งขึ้นถึง 203,000 รายแล้วนะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึง 4,000 กว่ารายนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขล่าสุดของทางด้านของการติดเชื้อของโคโรนาของทางด้านสหรัฐนะคะ แล้วก็ทางด้านของ Goldman Sachs เองนะคะ ก็ได้มีการออกมานะคะ คาดการณ์เกี่ยวกับการตัว GDP ของสหรัฐนะคะว่าในไตรมาสแรกนี้นะคะ GDP อาจจะมีการหดตัวลงถึง 9% นะคะ แล้วก็จะเป็นการทรุดตัวลงในไตรมาสที่ 2 ถึง 34% นะคะ แล้วก็มองว่าในไตรมาสที่ 3 เนี่ยอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นมานะคะอยู่ที่ 19% แล้วก็มองว่าทั้งปีนะคะสหรัฐเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณ 6.2 นะคะ แล้วก็ทางด้านของตัวเลขอัตราการว่างงานเนี่ย อาจจะพุ่งขึ้นไปแตะถึง 15% นะคะ อันนี้ก็ ถือได้ว่าเป็นข้อมูลที่ทางด้านของ Goldman Sachs ออกมา คาดการไว้นะคะ เพราะฉะนั้น พอมีการคาดการออกมาในส่วนของผลกระทบของทางด้าน ตัวเลขแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐตรงนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของตลาดหุ้นดาวโจนส์เองก็มีการร่วงลงมากว่า 900 จุดนะคะ ในขณะที่ราคาทองคำค่ะเมื่อวานนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะมีการปรับตัวขึ้นเทสบริเวณแนวต้านที่ 1,000 นะคะ598 เหรียญหรือใกล้ๆบริเวณ 1,600 เหรียญนะคะ ก็พยายามขึ้นเทสแต่ก็ยังโดนแรงเทขายกลับลงมานะคะ โดยจุดต่ำสุดของเมื่อวานนี้ค่ะอยู่ที่บริเวณ 1,571 เหรียญก็เป็นการวิ่งนะคะขึ้น test แนวต้านแล้วก็ลงมาบริเวณแนวรับนะคะก็ยังคงเป็นการวิ่ง sideway ในกรอบนะคะ 1,600 ถึงบริเวณ 1,570 เหรียญนะคะ เพราะว่าในช่วงของช่วงนี้นะคะก็คงต้องมองดูในส่วนของประเด็นการผลกระทบจากการขยายตัวของตัวไวรัสโคโรนาตรงนี้ เพราะว่าต่างๆหลายๆประเทศนะคะก็พยายามที่จะอัดฉีดเงินพยายามที่จะหาทางเยียวยาแล้วก็ระงับควบคุมตัวไวรัสตรงนี้ให้ได้นะคะก็เราคงต้องมองประเด็นนี้เป็นหลักในส่วนของ ปัจจัยที่จะมากระทบต่อราคาทองคำนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะซึ่งในวันนี้นะคะ ในช่วงเวลา 19.30 หรือว่าทุ่มครึ่งนะคะเป็นการประกาศตัวเลขดุลการค้านะคะตัวเลขเดิมมีการประกาศไว้ที่ติดลบ 43 นะคะแล้วก็ตัวเลขคาดการณ์รอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงอีกนะคะที่ติดลบ 39 นะคะก็ถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์เนี่ยก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ ตัวหนึ่งที่สำคัญของวันนี้เลยในช่วงเวลาทุ่มครึ่งก็จะเป็นการ ประกาศตัวเลขนะคะผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านของกระทรวงแรงงานของสหรัฐได้มีการประกาศในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานสูงสุดนะคะสูงสุดในรอบหลายๆ ปีเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งครั้งก่อนเนี่ยประกาศไว้ที่ 3.28 นะคะ 3.28 ล้านรายอันนี้ก็คือผู้ขอรับสวัสดิการครั้งก่อนนะคะครั้งนี้ค่ะวันนี้มีการประกาศอีกเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะที่ 3.35 นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์จริงตัวนี้น่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำเราคงต้องจับตารอดู การประกาศตัวเลขตรงนี้นะคะผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเพราะว่าจะส่อถึงผลกระทบที่ทำให้ ทางด้านของคนเนี่ยมารับสวัสดิการก็คือคนตกงานนั่นเองนะคะคงต้องจับตารอดูตัวเลขนี้แล้วก็ในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะจะเป็นการประกาศยอดคำสั่งซื้อสินค้าโรงงานนะคะตัวเลขเดิมประกาศติดลบอยู่ที่ 0.5% นะคะตัวเลขคาดการณ์รอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นที่ 0.2% ค่ะถ้าเกิดออกมาตามคาดการณ์ก็น่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะเราคงต้องไปดูในส่วนของทางด้านเทคนิคด้วยนะคะช่วงนี้ คงต้องพิจารณาร่วมกันไปนะคะแล้วก็เราจะไปคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคแล้วตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานราคาทองคำก็มีความพยายามที่จะขึ้น test แนวต้านบริเวณ 1,600 เหรียญนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุผ่านไปได้นะคะก็มีการโดนแรงเทขายแล้วก็กลับลงมาที่บริเวณ 1,571-72 เหรียญก็ถือว่า เป็นการ sideway ในกรอบอย่างที่อาจารย์แจ้งไว้เมื่อวานส่วนวันนี้ค่ะอาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับสำหรับมุมมองวันนี้นะครับ ทองคำเนี่ยก็ยังดู ดีดตัวขึ้นได้ไม่มากนะฮะสัญญาณนี้ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ โอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาเนี่ยยังมีความเป็นไปได้อยู่ นะครับเมื่อวานนี้ทดสอบ 1,598 เหรียญนะครับซึ่งก็ ยังไม่เกินแนวต้านของเราที่ให้ไว้นะครับ อย่างที่บอกไว้นะฮะเมื่อวันวานนะครับถ้าราคาเนี่ยมันสามารถ จะกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1,600 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ย นะสัญญาณบวกมันถึงจะกลับมานะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ย มันก็มีความพยายามที่จะขึ้นไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็โดนขายทำกำไรออกมานะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็มองว่าด้วย แรงขายที่ยังมีเยอะอยู่นะครับ นะมันเป็นแรงขายสะสมจากวันก่อนหน้าที่ลงมาทำจุดต่ำสุดที่บริเวณ 1,567 เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้มันยังมีแรงขายที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยการดีดตัวขึ้นเนี่ย มันอาจจะทำได้ในวงจำกัด นะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับนะถ้าเราดูสังเกตจากเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะฮะเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะฮะวิ่งตัดกับระยะกลางลงมาแล้วนะครับสัญญาณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นลบอยู่ ดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ราคาทองคำนั้น อ่อนตัวลงมานะฮะหรือ ลงมาสร้างฐานใหม่นะฮะสร้างฐานแนวรับใหม่ นะครับนะซึ่งตรงนี้เราก็มองในเบื้องต้นเนี่ย แนวรับจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,567 เหรียญ นะครับถ้าหลุดต่ำกว่านี้นะฮะแนะนำว่าไปรอตั้งรับแถวๆที่บริเวณ 1,550 เหรียญเลยนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็มองว่า หลังจากที่ขึ้นไปทดสอบไม่ผ่านแล้วเนี่ย นะครับ ถ้ามันยังไม่ผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาเนี่ยยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับก็ ในเบื้องต้นเนี่ยสัญญาณ indicator เนี่ยก็ยัง มองเป็นลบนะดังนั้น การจะเข้าซื้อรอบนี้นะฮะแนะนำว่ารอให้ราคาอ่อนตัวลงมาก่อนดีกว่านะครับหรือใครจะเก็งกำไรในทิศทางขาลงเนี่ยก็ยังพอทำได้นะครับแต่ว่า ถ้ามันกลับขึ้นไปทะลุ 1,600 เหรียญเราค่อย stop loss ออกไปแล้วค่อยเปลี่ยนหน้ามาเล่นในฝั่งขาขึ้นนะครับ ในเบื้องต้นนี้เรายังมองว่า 1,600 เหรียญเนี่ยยังไม่น่าจะผ่านขึ้นได้ง่ายๆนะครับดังนั้นแนะนำว่า รอตั้งรับดีกว่านะครับรอตั้งรับแนะนำให้ราคา เกิดการอ่อนตัวลงมามากกว่านี้นะครับเข้าใกล้แนวรับเราค่อยพิจารณาเข้าซื้อนะครับในเบื้องต้นเนี่ย ยังมีสัญญาณค่อนข้างลบอยู่นะครับ ปัจจัยนะที่ทำให้ ทองคำนั้น ยังมี ความกดดันนะฮะที่จะอ่อนตัวลงเนี่ยนะครับ เราไปดูในส่วนของ Dollar Index นะครับ Dollar Index นะฮะในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะมันมีการดีดตัวขึ้นนะครับก็คือแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ในภาพรวมแล้วเนี่ยนะฮะมันเป็นลักษณะของการ rebound ขึ้นระยะสั้นๆ นะครับก็ การแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยกดดัน นะฮะต่อราคาทองคำนะครับดังนั้นเนี่ยจะทำให้ราคาทองคำนั้นดีดตัวขึ้นได้ยากนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ค่าเงินบาทไทยนะครับ จากการที่ค่าเงินดอลลาร์นั้นมันแข็งค่าขึ้นมานะครับก็ กดดันให้ค่าบาทนั้นเกิดการอ่อนค่าขึ้นมานะครับเช้าวันนี้ test ระดับ 33.15 นะครับนะอันนี้ก็คือการอ่อนค่าของค่าเงินบาทนะฮะดังนั้นเนี่ย การอ่อนค่าของค่าเงินบาทในรอบนี้นะฮะน่าจะทำให้ราคาทองคำแท่งภายในประเทศนั้น นะฮะอาจจะมีการขยับตัวขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆว่า อาจจะดีดตัวขึ้นตอนเปิดตลาดในช่วงเช้านะครับแต่ว่าการดีดตัวขึ้นนั้นยังทำได้ไม่มากนะครับเนื่องจากว่า ราคาสปอตของเมืองนอกนั้นยังคง อ่อนตัวอยู่นะครับดังนั้นการดีดตัวขึ้นของทองคำ 96.5 น่าจะเป็นในลักษณะของการเร่ง rebound ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับก็เก็งกำไรภายในกรอบแล้วกันนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็มองว่าแนวต้านเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 25,000 บาทนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 24,580 บาทนะครับก็เก็งกำไรภายในกรอบนี้ไปก่อนนะครับในเบื้องต้นเนี่ยแนะนำว่าควรให้ราคานั้นอ่อนตัวเข้าหาแนวรับแล้วค่อยพิจารณาเข้าซื้อนะครับ นะก็ฝากนักทุนนะครับเก็งกำไรตามที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะเราค่อยมาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์ก็ยังมองว่าการเก็งกำไรในทิศทางขาลงในระยะสั้นก็ยังคงได้เปรียบอยู่นะคะตราบใดที่ราคายังไม่สามารถทะลุขึ้นไปยืน 1,600 เหรียญได้นะคะ นักลงทุนก็ระยะสั้นนะคะ สามารถที่จะพิจารณาขายบริเวณแนวต้าน 1,600 เหรียญหรือบริเวณ 1,597 เหรียญเป็นแนวต้านนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะลงมาทำกำไรนะคะ เพราะระยะสั้นเนี่ยยังมองว่าราคาทองคำน่าจะยังโดนแรงเทขาย แล้วก็สามารถย่อตัวลงมานะคะบริเวณแนวรับ 1,567 เหรียญเป็นบริเวณแนวรับนะคะ นักลงทุนสามารถที่จะลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ นักลงทุนท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขาย หรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขาย สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไปค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ